เรียน onsite มันดีกว่าออนไลน์ครับเพราะว่า onsite เนี่ยได้คุยกับคุณครูแล้วก็มันจะเข้าใจกว่าครับเพราะว่า onsite แล้วก็ onsite เนี่ยมันได้คุยกับเพื่อนด้วยมันก็ไม่เหงาเรียนออนไลน์เนี่ยมันก็จะเหงาเหงาครับไม่มีเพื่อนคุย
รู้สึกสนุกที่ได้เล่นกับเพื่อนแล้วก็ได้เรียนในห้องเรียนกับเพื่อนแล้วก็ได้พบครูตัวเป็นๆครับ อ่าการเรียน onsite มันแบบ ได้เรียนในห้องแล้วก็ได้เรียนไปพร้อมเพื่อนส่วนเรียนออนไลน์เนี่ยมันได้เรียนแบบ อยู่คนเดียว แล้วก็เรียนผ่านหน้าจอแบบมันทำให้สายตาไม่ดีครับ
รู้สึกว่าตอนเรียนเข้าใจกว่าตอนเรียนออนไลน์ค่ะ เพราะว่าตอนเรียนออนไลน์บางครั้งเน็ตมันก็จะหลุดๆแล้วก็ฟังคุณครูไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ ก็เว้นระยะห่างกับเพื่อนค่ะ เอา เจลแอลกอฮอล์มาล้างมือ ตลอดค่ะ แล้วก็ใส่แมส
Onsite มันดีกว่าออนไลน์ตรงที่ onsite มันเรียนเข้าใจง่ายกว่าออนไลน์ครับ แล้วก็ onsite มันเหมือนได้พูดคุยกับครูมากกว่าในออนไลน์
รู้สึกดีค่ะ ได้สัมพันธ์กับเด็กๆเนาะได้เห็นปฏิกิริยากับเด็กว่า เขามีความสุขขนาดไหนเวลาเรียน แล้วก็ เขาให้ความร่วมมือกับเรามากน้อยแค่ไหนในการเรียนค่ะ แล้วก็เราก็สามารถที่จะถามตอบกันได้เลย โดยที่ ไม่ต้องรอเวลาหรือรออะไรหรือรอสัญญาณ คือตัวต่อตัวได้เลยทันทีทันใด เด็กเองก็ได้ สอบถามครูถามคำถามที่เขามีปัญหาหรือสงสัยได้ทันทีเหมือนกันค่ะ มันทำให้เห็นว่าเด็กไม่มีช่องว่างในการ ระหว่างรอพูดคุยกับคุณครูค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเด็กมีความสุขมากขึ้นในการเรียนวันนี้นะคะ เพราะว่าเด็ก เขามีสีหน้าค่าตาที่อยากจะมาเนาะมาเล่นกีฬามาเล่นกับเพื่อน มาทำกิจกรรมกัน แม้ว่าจะเป็น distancing ก็ตาม เด็กก็ยังสามารถร่วมมันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกดีค่ะที่เด็กๆได้มาเรียน onsite เพราะว่าเด็กๆได้มีพัฒนาการทางด้านการเรียนรู้ที่ผ่านการลงมือทำแล้วก็เด็กๆนะคะ ยังมีปฏิสัมพันธ์มีสังคมกับเพื่อนๆมากอีกด้วยค่ะ
ก็รู้สึก ตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจด้วยที่เด็กๆเขาได้มา onsite กันเพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยที่กังวลมากเลยก็คือเวลาเด็กเขาเรียนออนไลน์เนี่ยเขาจะมีเวลาอยู่กับหน้าจอคอมอะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเยอะเกินไปก็เลยค่อนข้างเป็นห่วงด้านสุขภาพเขาด้วยก็เลยคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีครับที่ทำให้มา onsite ครั้งนี้เนี่ยเด็กๆเขาจะได้เรียนรู้มากขึ้นเขาจะได้มีเวลาอยู่กับคุณครูมากขึ้นแล้วก็เมื่อเขาไม่เข้าใจอะไรอะครับเราก็คอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเขาได้ครับ